โอ้ ใครเนี่ยวะ
มึงว่าหยังก่อน
หึ ใครเนี่ย อิหยังบัดนี้
กูนี่ตัวเปิดหมู่บ้านเนี่ยมึงมาว่าเนี่ยมึงถ่ายเนี่ย ใครแน่อะไรกูนี่แหละแน่
บ่บ่แม่น ใครเนี่ย
ใครแน่อะไร
ใครเนี่ยแหม
ใครแน่อะไร
กูหมายถึงว่ากูกูกินอิ่มแล้วใครแน่ กูเว้าเป็น
ใครแน่
แม่นกูว่าเป็นภาษาอีสาน
มึงกับบ่บอกว่าใครแน่เนาะอิ่มแล้วใครแน่เออใครแน่
แม่นใครใครแน่กูออกสำเนียงไทยเป็นใครแน่ซื่อ
บอก มึงก็ว่าไทยตัวมันเข้าใจผิดดิ
วู้ ใส่บ่
ใส่ได้แล้วค่ะมันบ่อธิบายกูใส่อีหลีเด้
ก็สิใส่โพด
เอา กูใส่อีหลีเด้
เอ้า
กูไม่ได้สนเด้
ก็สิใส่โพด
หรือมึงสิเอาอีกจะคนวะ
ห่วยห่วยห่วย บ่เห็นคือนักเลงเลย ใส่โพด
มึงเอาวะฮะ
บ่กูสิใส่ข้าวโพดเนี่ย เป็นอย่างนี้มันนักเลงกู
ใส่ข้าวโพด
เออ
ก็บอกก็ใส่ข้าวโพดกับที่ใส่พวกที่ใส่พวกกูคิดว่ามึงกวนตีนกู
บักปอบนี่ก็บ่เว้าดีๆโอ้ มันห่าบ่เนี่ย
เอาจะยังมาซักจังสิ
เอาเสียค่อยซักจังไดซะนะ
เครื่องซักผ้ามีคือบ่ซัก
ปาดโธ่ ใส่กูซักฮอดเคียงซักผ้าแหม เบิดสุดนี่ก่อนค่อยไปซักให้ดอก
เจ้าเห็นอย่างนี้ขนาด
เอา ค่อยซักผ้าอยู่เจ้าบอกค่อยว่างใดว่าหั่น
เครื่องซักผ้ามีคือบ่ซัก
อันนี้หยัง
ซัก
อันนี้เด้
เครื่องซักผ้า
ร่วมกัน
ซักเครื่องซักผ้า
ค่อยถามแหน่ค่อยผิดหม่องใด
โอ้ยโน
ฉันเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะ
ถ้าค่อยบอกว่าห้องน้ำมีคือบ่ซักเจ้าสิไปซักบ่
เจ้าต้องเบิ่งก่อนว่าแฟบมันพอบ่สิซักห้องน้ำอ่ะ
ค่อยสิซื้อมาให้เป็นคันรถพู้นแล้ว
โอ้ซักก็เหลือเฟืออยู่ซักได้ฮอดบ้านพุ่นแล้ว
เว้าก็เว้าต่อพี่น้อง คอยละสร้างสร้างอันซุ่มนี่แม่อันซุ่ม เปิดขึ้นมาพ่อแม่นกินกินนู่นกินนี่อ้างงูน่ะแม่ผมมาสั่งคักสั่งแน่เถอะ มันบ่มีเวียกมีงานบ่เหรอ มันหู้บ่ว่าผู้อื่นเบิ่งแล้วน้ำลายมันแตกมันสิมากินอ่างหาเอียงของมัน นายเว้ามาละนายนาย นี่นิสัยมันสิเป็นจังซี่พี่น้องซุ่มนั่น นี่คือบักแง้วเนาะเขาเอิ้นว่าคอนแลน มะแยวคอนแลนหรือบักแง้ว แล้วแต่ละหม่องเอิ้นสิบ่คือกัน เนี่ยซุ่มนั่นมันสิเฮ็ดแบบนี้แหละซุ่มมันซุ่มมักกินอ่างไหม มันสิเทลง เทลงแล้วมันสิบ่ทันกินเด้ มันสิมาตักน้ำอยู่น้ำลายไหมตักขึ้นจังซี่ ตักขึ้นปุ๊บแล้วก็เทน้ำเทน้ำลงสิยั่วยั่วเฮา มันบ่ย่านบาปบ่ สู้นี่บ่ย่านบาปบ่หาลางคนมาตักขึ้นมาจังซี่ได้บาดนี่อันนี้คือตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่าง หาลางคนตักขึ้นมาจังซี่บัดที่นี่ ทำท่าที่กินแต่บ่กินจักเทื่อบัดที่นี่ โอ้ย โอ้ย คนละสร้างสร้าง
Mm, c'est heaven.
มีคนเขาให้พี่ไปช่วยเขาขายข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ
ก็ไป
ไปได้ป่ะ ฮะ
ก็ไปสิ
เอาไปจริงๆนะ
ก็ลองออกไปดิ
เอา
ลองไปดิ
เฮ้ยวัยรุ่น กูถามหน่อยดิ ลูกนี้คือลูกอะไร ตอบมานะ เดี๋ยวกูจะเฉลย แฮนแน่ กูรู้ไอ้สัตว์จะตอบว่าขนุน ไอ้สัตว์ไม่ใช่ ว้า ตอบมั่ว ไอ้สัตว์มึงเห็นข้างหลังไหมนู่น ลูกไอ้นู้นเว้ย นี่เดี๋ยวกูจะซูมให้ดู นี่ไฟล์ลูกนี้ไอ้ไฟล์เขาไม่ได้ลูกขนุนมึงดูใบด้วยไอ้ไฟล์เขาไม่ได้ลูกขนุน ไอ้ไฟล์ตอบมั่วว้า
Watch this shit. My whole head went in that bitch like I try to flush myself. <laughs> Fuck y'all. Wait for it, man. I'm stuck in it.
I had to close the beer before
I got stuck in it.
Oh, this is terrible.
Watch this.
Hold on, hold on.
I got stuck in it.
He's like, fuck y'all. Fuck all y'all motherfuckers. You can't even see me. I had to
He's flipping the camera off and shit.
I didn't know.
คือการทักทายของภาคเหนือครับพูดพร้อมผมนะครับโป้คิงหยาง
ป้อคิงหยัง
แปลว่าสวัสดี พอเขาตอบอะไรกลับมาปุ๊บเนี่ยก็ถือว่าเขารับการสวัสดีเราแล้ว ก็ให้ตอบกลับไปว่าสักกำบอ
สักกำบอ
อ่าแปลว่าสบายดีไหมพอพูดอันนี้จบเนี่ยก็ถือว่าเป็นการจบการทักทายของคนภาคเหนือเขา
อันนี้ภาษาล้านนาเลยวะเนี่ย
อันนี้เป็นภาษาของวัยรุ่นที่เชียงใหม่เขา
อ๋อเหรอ
งั้นเดี๋ยวเราไปหากลุ่มวัยรุ่นภาคเหนือกันเลยครับ
อะนะ
เออ
ไอ้ ปอกินยัง เฮ้ยบ้านไหนบ้านไหน สักกำบอ เอาวะ เฮ้ยมันไม่ใช่แล้ววะไอ้เร็ว ไอ้เหี้ย อะไรมึงเนี่ย อะไรมึงเนี่ย
ผมถามคุณนิดนึง หนึ่งปีมีกี่วัน
สามร้อยหกสิบห้าวัน
หนึ่งวันมีกี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วภายในหนึ่งวันคุณทำงานให้บริษัทกี่ชั่วโมง
แปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงนั่นเท่ากับคุณทำงานแค่หนึ่งในสามของวัน แสดงว่า หนึ่งปีนั้นคุณทำงานกันแค่ หนึ่งในสามของปี หนึ่งในสามของปีเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสองวัน แล้ววันเสาร์กับวันอาทิตย์คุณทำงานไหม
ไม่ทำครับ
หนึ่งปีมีกี่สัปดาห์
ห้าสิบสองครับ
นั่นแสดงว่าคุณหยุดงานไปอีกหนึ่งร้อยสี่วัน เท่ากับคุณเหลือวันทำงานให้กับบริษัทกี่วัน
สิบแปดวันครับ
สิบแปดวันถ้าหักกับวันที่คุณลาป่วยไปกี่วัน
สิบห้าวันครับ
สิบห้าวันแสดงว่าคุณเหลือเวลาทำงานให้กับบริษัทแค่สามวัน อย่างเช่นวันปีใหม่คุณทำงานไหม
หยุดครับ
วันแรงงาน
หยุด
หยุดครับ
และวันตรุษจีน
หยุดครับ
นั่นแสดงว่าวันทำงานของพวกคุณหมดไปแล้ว อย่างวันแม่คุณทำงานไหม
หยุดครับ
วันวิสาขะ
หยุดครับ
นั่นแสดงว่าคุณโกงบริษัทไปสองวันเห็นเห็น
อุ้ย ตอนไหน ดูสิไล่ไปไล่มาพวกเราเป็นคนขี้โกงไปเฉยเลย
เป็นหนี้เขาซะแล้วอะ
ทุกปีบริษัทต้อง support แทนพวกคุณ